รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับวิกกี้และรายการ Ideas Today by Hafele ค่ะ สำหรับวันนี้วิกกี้พาคุณผู้ชมมาค้นหาไอเดียการตกแต่งรีสอร์ทและคอนโดที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะคะ อันนั้นก็คือโครงการ 360 องศา Pano ค่ะ
อีกหนึ่งโครงการที่เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจและพรสวรรค์ด้านการพัฒนาที่ดินของเจ้าของโครงการ ซึ่งก็คือคุณหญิงศศิมาศรีวิกร กับที่นี่เลยค่ะ 360 องศา Pano เขาใหญ่ โครงการคอนโดมิเนียมและวิลล่า ที่มีการวาง layout และการออกแบบตกแต่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ จนต้องขอยกประโยคเด็ดของโครงการมาบอกต่อกันว่า รูปแบบงานสถาปัตยกรรมนั้น เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจของทัศนียภาพ บริเวณที่ตั้งโครงการ ซึ่งมีลักษณะพิเศษอยู่บนยอดเขา โดยทุกองศาที่มองออกไปโดยรอบนั้น สามารถสัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติของเขาใหญ่ ได้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้วีกี้อยู่กับคุณโยธินซึ่งเป็น Site Manager ของโครงการ 360 องศา Pano ค่ะ สวัสดีค่ะคุณโยธิน
สวัสดีครับคุณสุกี้ครับ
ค่ะ ค่ะคุณโยธินค่ะวิกกี้อยากจะทราบมาที่มาที่ไปของโครงการของเรา
ครับ
360 องศานี่คือเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ที่มาที่ไปเนี่ย คือเริ่มแรกต้องบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะ
นะครับจากของคุณหญิงสติมาศรีวิกรที่ตรงเนี้ยท่านก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำยังไงมันถึงจะมีคนได้มาอยู่อาศัยร่วมกัน นะครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็จะเห็นว่าโครงการนี้อยู่บนเขาท่านก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมา
ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วจุดเด่นของโครงการนี่คือเป็นยังไงบ้างคะคุณโยธิน
จุดเด่นของโครงการนะฮะคือ ก็จะเห็นว่าโครงการนี้อยู่บนเขาจุดเด่นของโครงการครับแล้วก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า360
เป็นจุดเด่นเลยใช่ไหมคะ
องศาพาโนรามา นะครับคือถ้าขึ้นไปอยู่ข้างบนก็จะเห็นวิวรอบ 360 ครับ
360 ปาโนรามา คุณโยธินคะได้ทราบว่ามีตั้งรีสอร์ทวิลล่าแล้วก็คอนโดใช่ไหมคะโครงการเนี่ย
ครับครับ ใช่ครับเป็นสไตล์โฟวองคือสไตล์ฝรั่งเศส
โอ้เหรอคะโอ้โห
ครับ
สำหรับคอนโดมิเนียมนะคะ ตัวอาคาร Type A จะเป็นรูปโค้งวงรี ส่วนอาคาร Type B จะเป็นทรงเหลี่ยม ที่จะต้องลดหลั่นกันไปตามความลาดชันของภูเขาทำให้มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้งดงามเช่นกัน โดยห้องชุดทุกห้องนะคะ ก็จะมีการตกแต่งภายในอย่างงดงามพิถีพิถัน มีให้เลือกทั้งแบบ 1 ห้องนอนและ 2 ห้องนอน และบ้านเดี่ยววิลล่าที่ออกแบบให้เป็นบ้านสไตล์โฟรวองศิลปะแบบฝรั่งเศส เน้นบรรยากาศที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติอย่างแท้จริง แต่ยังคงความหรูหราสะดวกสบายสำหรับเจ้าของบ้านนั่นเองค่ะ
เดี๋ยววันนี้ขอรบกวนคุณโยธินปาวิกกี้ไปดูห้องตัวอย่าง
ครับ อ๋อด้วยความยินดีครับด้วยความยินดี
ได้ไหมคะ ค่ะแล้วทั้งหมดนี่มีกี่แบบนะคะ
ตอนนี้ห้องตัวอย่างเนี่ยเรามีอยู่สองแบบนะครับแบบหนึ่งคือเป็นสตูดิโอขนาด65ตารางเมตรนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกแบบหนึ่ง104ตารางเมตรเป็นสองห้องนอน
ก็เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าก็แล้วกันพอดีเวลาของเราก็หมดลงซะก่อน
ครับ ครับ
นะคะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเวลาของรายการ Ideas Today by Hafele หมดลงแล้วนะคะพบกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เปลี่ยนมุมมองเดิมๆให้เป็นมุมมองใหม่ให้บ้านคุณด้วย HAFELE พบกับงาน Big Clearance Sale 2014 พร้อมสินค้ามากมายให้คุณได้เลือกอย่างจุใจในราคาสบายกระเป๋า ตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายน ที่ HAFELE Design Studio สุขุมวิท 64 3 วันเท่านั้น พลาดไม่ได้แล้ว